ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ก็ คงปรารภเรื่องจักษุห้าต่อไป ในรูปที่โดยเสด็จ รอยยุคลบาทของพระพุทธเจ้า หมายความว่าคุณสมบัติเหล่านี้เป็นคุณสมบัติระดับสูง ระดับสมบูรณ์แต่เราก็โดยเสด็จไประดับหนึ่ง ก็ได้พูดมาถึงปัญญาจักษุกับทิพจักษุ ทีนี้มันตัวพุทธจักษุเนี่ย คือจักษุของพระพุทธเจ้า เป็นการรู้จักอินทรีย์รู้จักอัธยาศัยนิสัยคน คือในฐานะที่เป็นคนอยู่กับคนอื่นอยู่ร่วมกับคนอื่นอันนี้ที่จริงก็คือหลักของจิตวิทยา จิตวิทยาอ่อนๆนะนะ จิตวิทยาที่จริงมันก็ห่างไกลจากเรื่องเหล่านี้แต่ว่า ถ้าเราเอามาใช้ได้ระดับหนึ่ง จะทำยังไงว่า คนแต่ละคนเนี่ยเราจะไปคาดหวังอะไรก็มากเกินไป ไม่ใช่ว่าต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เขามีภูมิหลังของเขาอะ ในพื้นเพจริตอัธยาศัยของเขาถ้า เราต้องการเกี่ยวข้องกับเขาก็ต้องยอมรับเขาว่าเขาเป็นอย่างนี้ อ่าคล้ายๆกับตอนอะไรล่ะตอน แถวกลางๆเดือนธันวาคมที่พูดถึงหมาอะไรรอตไวเลอร์อะไร ราคาเป็นแสนนะแม่คนไทยนี่ก็เหลือเกิน มีเมืองไทยตั้ง สี่พัน กว่าตัว เมื่อเราต้องการจะเลี้ยงเขาก็ต้องรู้จักเขา แต่งั้นก็เป็นอันตราย ยอมรับว่าเขาเป็นก็อย่างนั้น ทีนี้ปัญหาที่เราอยู่กัน คือเราต้องการเกณฑ์คนอื่นให้เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น โดยไม่ยอมรับความเป็นของเขาตามที่เขาเป็น เช่นบางครั้งบางคราวสามีภรรยาที่แต่งงานกันแล้วเกิดหย่าร้างกัน คือแต่ละฝ่ายก็เกณฑ์อีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างที่ตัวเองอยากให้เป็น แล้วในสุดเราก็ยอมรับไม่ได้ เพราะคนอื่นไม่สามารถจะปรับนิสัยเข้าหากันได้ทั้งหมด เมื่อไม่ยอมผ่อนปรนในสุดก็แตกแยกกัน แต่ถ้าเรายอมรับตามที่เขาเป็นคล้ายๆกับว่า เราปลูกกออุตภิษเราต้องยอมรับว่ากลิ่นมันเหม็นนะ เราอาจจะใช้สอยประโยชน์จากตรงอื่นมาได้แต่ว่าดอกมันเหม็นกลิ่นมันเหม็นยอมไหมล่ะ ถ้าไม่ยอมมันก็อย่าปลูก แต่ถ้าปลูกก็ต้องยอมรับว่ากลิ่นมันเหม็น ในขณะเดียวกันในคุณค่าด้านอื่นมันก็มีนะฮะเป็นยาเป็นเยินอุตภิษมันก็ใช้ประโยชน์อยู่เยอะทั้งหัวทั้งก้านทั้งอะไร คือว่าทุกอย่างเนี่ยเขาก็เป็นอย่างที่เขา บางครั้งบางคราว เรามีปัญหากับคนใช้ พูดกันไม่รู้เรื่อง บางทีมีมีปัญหาคนขับรถอย่างเงี้ยต้องการให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนู้น โดยเราลืมไปว่าถ้าแกคิดได้อย่างเราอย่างเราอ่ะจะทำได้อย่างเราแกก็เป็นเราสิ แกไม่ได้เป็นคนใช้ แกไม่ได้เป็นคนขับรถแกไปเป็นนักการภารโรง เพราะฉะนั้นแกก็เอาเท่าที่ได้อะ ต้องยอมรับ ความไม่สมบูรณ์ใน บุคคลบางพวกว่าเขาได้ของเขาเท่านี้ เพราะแนวตรงนี้เราจะเห็นว่าเวลาพระพุทธเจ้าสอนธรรมะแก่คน ก็คือไปตรวจดูนี่อินทรีย์ดูอัธยาศัยนิสัยเขา มันไปได้ขนาดไหน คนบางคนเนี่ย มันจะพูดภาษากันเป็นธรรมะธรรมโมอะไรอะไรมากมันไม่ได้หรอก เช่นมันมีพระรูปหนึ่งพระพุทธเจ้ามีวิธีแก้ปัญหาเรื่องพระสึกที่น่าทึ่งมาก ไม่เคยใช้รูปแบบใดแบบหนึ่งโดยเฉพาะ แต่ว่าผลออกมาเหมือนกันคือพระไม่สึก มีพระรูปหนึ่งท่าน กระสันจะสึก แล้วก็ พอดีพ่อแม่ครอบครัวทางบ้านเนี่ยตายแล้ว เจ้าก็รับสั่งคุยเรื่องอื่นนะคุยเรื่องอื่น ว่าถามจะสึกนี่จะทำยังไงมี ทุนมีรอนอะไรหรือเปล่าที่จะประกอบอาชีพ ท่านบอกว่ามีอยู่ ถามมาเท่าไหร่มีร้อยกหาปณะ อ้าว ภิกษุไปหยิบเม็ดกรวดมาร้อยเม็ดทำไมต้องหยิบเม็ดกรวด เห็นไหมนี่คืออุบายวิธี แบบนับหนึ่งถึงสิบอ่ะคือเบี่ยงประเด็นออกไปเลย ไปนับหนึ่งถึงสิบหายโกรธได้ยังไม่หายนับไปถึงร้อยเลย อันนี้ก็คือวิธีการ เสร็จแล้วก็เอาภิกษุค่าใช้จ่ายนั้นเท่านั้นนะค่าใช้จ่ายนั้นเท่านั้นภิกษุก็นั่งนับทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ด ใจมันก็จดจ่ออยู่กับนับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เห็นว่าไอ้เม็ดกรวดเนี่ยมันหายไปเรื่อยๆกัน เดี๋ยวของที่เธอต้องการเนี่ยอีกเยอะเลย พอถึงจุดหนึ่งปรากฏว่านับเม็ดกรวดหมดร้อยเม็ด แต่ว่าของที่จะต้องการเพื่อจะสึกออกไปเนี่ยยังไม่ครบ รับสั่งเออภิกษุทำยังไงเนี่ยของมันน้อยนะเนี่ย ไม่ครบอ่ะจะสึกได้เลย แล้วเสร็จแล้วก็เริ่มดึงเข้ามาหาค่อยๆดึงเข้ามาหา ตัดสินใจไม่สึก นั่นคือรู้อัธยาศัย แต่บางคนไม่ใช่อย่างนั้น บางคนเป็นนิสัยที่เขา เขาคล้ายๆกับชอบท้าทายอ่ะ ชอบท้าทายชอบแข่งดีกับคนอื่น มาลาจะสึกรับสั่งเป็นไงจะสึกอ่ะ เออภิกษุ เพื่อนๆเนี่ยที่เขาบวชด้วยกันนะ ก็สามารถได้เพื่อนเรียกว่าพระโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ พวกเธอจะให้คนอื่นเขาเรียกว่าภิกษุผู้กสันไม่อายเขาเลย ก็ฮึดสู้ ฮึดสู้และในที่สุดก็ได้ นั่นก็คือดูอัธยาศัยนิสัยคนแล้วก็ปรับไปตามอัธยาศัยเขา ทำให้เป็นการแก้ปัญหาได้อย่างน่าทึ่งอัศจรรย์ทีนี้เราอ่านเนี่ยเราอ่านตอนปลายเราไม่ได้อ่านตอน เบื้องหน้าเบื้องหลังของเรื่องนะ เอ๊ะมันทำไมมันง่ายเหลือเกินบางคนเลยผ่านไม่เชื่อเสียเลย ว่าทำไมมันเทศสำเร็จง่ายเหลือเกินที่จริงไม่ใช่หรอกวางแผนเยอะ ตรงนี้พุทธจักษุกับทิพยจักษุ หรือจะต้องมองจะต้องชัดเจนในตัวคนเหล่านั้นทีเนี้ยเราก็มาเกี่ยวข้องกับลูกกับหลานกับคนกับอะไรคนใช้ลูกน้องอะไรต่างๆมันไม่จะใช้รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งโดยเฉพาะมันต้องเข้าใจเขา คนเหล่านี้จะสื่อสารให้เขาได้ยังไงจะพูดจากับเขาได้ยังไง และจะมีวิธีการ อย่างยกตัวอย่างพระนนท์ พระนนท์เป็นอนุชานะฮะลูกพระเจ้าสุโธทนะเหมือนกันแต่ว่าเกิดจากพระนางมหาประชาบดีโคตมี เป็นพระน้านางเป็นพระอนุชาต่างพระสุนีนะแต่พอลูกของพระเจ้าอานะฮะพระเจ้าพระน้า น้านางซึ่งก็เลี้ยงพระองค์มา ก็ตอนที่ท่านขึ้นพระตำหนักใหม่แต่งงานนะฮะขึ้นตำหนักใหม่ก็แสดงว่าพระชนมพรรษาสูง พออายุห่างจากพระเจ้าไม่กี่ปีสองปีมั้ง พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเสด็จกรุงกบิลพัสแล้วนะ พระเจ้าตอนนั้นก็คงจะปีที่สามบกหรือสามสิบเจ็ดไปแล้ว แสดงว่าท่าน ท่านพระนนท์พระนนท์เนี่ยก็คงจะแถวสามสิบห้า สามสี่ สามห้านะ พอแต่งงานเสร็จเนี่ยเสร็จพิธีกรรมพระเจ้าส่งบาตรให้ถือเลย แล้วให้ตามไปส่งที่วัด เจ้าสาวยังไม่ได้ทันส่งตัวเลยพระเจ้าเอา เอาเจ้าบ่าวเข้าวัดไปแล้ว เจ้าสาวเห็นเขาก็ตกใจตะโกนสั่งขอพระลูกย่าได้โปรดเสด็จกลับมาด่วนด้วยคือไม่กล้าไม่กล้าไปยุ่งกับพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ไม่รับสั่งอะไรไม่หันกลับพระนนท์ก็คิดเนี่ย เดี๋ยวก็คงจะรับตรงนั้นรับตรงนั้นรับตรงนั้นพระเจ้าไม่ได้หันมาคุยด้วยเลย ท่านก็เลยต้องตามไป ไปจนถึงนิโครธารามที่ประทับ ก่อนประทับนั่งแล้วก็หันกลับมา ถามว่านนท์จะบวชไหมคือถามว่าจะบวชไหม พระนนท์เนี่ยก็กลัวนะเคารพมากกับพระพุทธเจ้าเนี่ยเคารพมาก บอกจะบวชพระเจ้าค่ะพระเจ้ารู้นะว่าที่จริงท่านไม่อยากบวชหรอก แต่นี่คือพระพุทธเจ้าเข้าเข้าพระทัยกับอานนท์พระนนท์เป็นอย่างดีแล้วตอนที่หลังเนี่ยรับสั่งเล่าให้พระฟัง ว่านนท์ไม่ได้หรอกเขาขี้ยึดติด นิสัยก็เป็นคนยึดติด ถ้าไม่ได้จัดการได้ก่อนนะปล่อยให้ไปอยู่กับเจ้าสาวแล้วกว่าจะเอามาได้เนี่ยลำบากมาก มันตัดตัดไฟแต่ต้นเลยเอามาเลย แล้วก็ต้องมีวิธีที่จะผลักดันให้เกิดขัตติยมานะ ปรากฏว่าพระนนท์บวชก็ได้ยินเสียงเจ้าสาวแว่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 วเนี่ย ขอพระลูกเจ้าโปรดเสด็จมาด่วนด้วยขอพระลูกเจ้าเสด็จมาด่วนด้วยนั่งสมาธิใจแตกเลย คิดมากจนผอม จนผอมเพื่อน ก็นำไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็รับสั่งถาม ท่านก็เล่าความจริงนะฮะพระสมัยนั้นดีอย่างท่านซื่อสัตย์มากเลย ถามยังไงท่านก็เล่าหมด พระเจ้าก็ใช้พุทธานุภาพ นำพระนนท์ในท่องสวรรค์เลย แต่ก่อนที่จะท่องสวรรค์เนี่ยให้ดู ลิงรุ่นตัวหนึ่งลิงสาวๆที่มันถูกไฟไหม้ในป่า แล้วก็นั่งจับเจ้าอยู่ถูกไฟไหม้ไปหลายแผลนั่งจับเจ้าอยู่ที่โคนต้นไม้ ที่ตึกที่ตอไม้ถึงถูกไฟไหม้เชี้ดู ถามมนนท์เป็นไงลิงนี่กับเจ้าสาวนี่ใครสวยกว่า บอกว่าเจ้าสาวสวยกว่าอ่ะ เสร็จแล้วก็นำดูนางอัปสร เป็นไงนนท์ นางอัปสรเหล่านี้กับเจ้าสาวนี่ใครสวยกว่า นนท์ก็บอกว่า นางอัปสรสวยกว่าเทียบกันไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ ถ้าจะเทียบกันแล้วก็เจ้าสาวนะเหมือนกับนางลิงรุ่นตัวนั้น เทียบกันไม่ได้ ทีนี้ก็ให้ดูนางอัปสรเรื่อยเรื่อยเรื่อยทุกคนสวยสวยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสวยไหม แล้วก็ถามมาอยากได้ไหม อยากได้เจ้าค่ะก็อยากได้ไปเรื่อยๆอยากได้เปรอะไปหมดเลย เสร็จแล้วก็ ปล่อยให้ท่านอยากไปเต็มที่ มันคล้ายๆกับอะไรล่ะคล้ายๆคนตกเบ็ดนะเห็นไหมปลามันแรงมันดิ้นแรงเลยปล่อยสายไปเรื่อยๆปล่อยให้ดิ้นไปเรื่อยๆสุดสายป่านปล่อยไปหรือมาเหมือนกับคนเล่นบ้าวอะไรต่ออะไรเห็นไหมเราจะปล่อยสายไปเรื่อยๆ เป็นวิธีวิธีการในการฝึกคน แล้วก็ เสร็จแล้วก็คุยคุยกันว่านนท์ ถ้าต้องการได้นางเทพอัปสรเนี่ยพระนนท์ลืมเจ้าสาวแล้วนะตอนนั้นลืมเจ้าสาวแล้ว เออถ้าต้องการได้นางเทพอัปสรเนี่ยเอาตถาคตจะรับประกันให้นะ แต่เธอตั้งใจปฏิบัติพรหมจรรย์ให้ดีเด็ดประเดี๋ยวจะเป็นนายประกันให้ พระนนท์ก็ตกลงนะตั้งใจจะปฏิบัติทำใจสงบและไม่คิดถึงเจ้าสาวแล้ว ตอนนี้มันปฏิบัติสมาธิเพื่อได้นางเทพอัปสรห้าร้อยแล้ว พระเจ้าก็รับสั่งให้พระสงฆ์เพื่อนๆพระนนท์เนี่ยทราบไปว่านี่เรา เราประกาศให้นนท์เขาว่าให้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์และจะให้ได้นางอัปสรเพื่อนก็ล้อเลยทีนี้ พระนนท์เป็นลูกจ้างพระพุทธเจ้า เจ้าจ้างให้ปฏิบัติพรหมจรรย์เพื่อได้นางอัปสร ตรงนี้ขัตติยมานะก็เกิด เกิดมุ่งปฏิบัติไม่สนใจนางอัปสรไม่สนใจเจ้าสาวอะไรไม่ตัดอารมณ์หมดเลย เพื่อนเขาไปกระตุกขัตติยมานะขึ้นมา ฮึดสู้บำเพ็ญเพียรทั้งสามวันนะฮะบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ แล้วเข้ามากราบทูลเปลื้องปฏิญญาที่พระพุทธเจ้า ประทานไว้พระเจ้าท่านรู้แล้วนะฮะ แต่วิธีการเป็นวิธีการที่ถ้าเราดูแล้วก็ยังตอนเรียนเรียนหนังสือยังนึกขำวิธีของพระเจ้าก็นึกสงสารพระนนท์อยู่อย่างเออ วิธีการเหลือเกิน แต่ว่าภิกษุก็มายกย่องสรรเสริญวิธีการพระพุทธเจ้าตรงนี้ ที่ใช้ปฏิบัติการอย่างนั้นนะฮะเราจะเห็นว่าหักหาญมาก แต่รับสั่งมันต้องหักหาญ เพราะว่าพระนนท์เนี่ยเป็นคนที่ยึดติด มากพอใจอะไรแล้วปักใจเลยหัวปักหัวปัก ติดนิสัย แล้วก็เล่าว่าคราวหนึ่งเนี่ยพระองค์เป็นพ่อค้าพระนนท์เนี่ยมันเกิดเป็น เป็นลาต่างเป็นลาต่างหรือม้าเนี่ย แล้วก็ไป ค้าขายสินค้ากัน แล้วไปเติดไปติดลาสาวเขาตัวนึง โอ้ยไม่ยอมมาเลย ไม่ยอมมาเลยต้องล่อหลอกด้วยวิธีการต่างๆติดเลย นิสัยก็เป็นอย่างนี้ รักสวยรักงามติดความสวยงามแล้วเราจะเห็นว่ามันก็คล้ายๆกับเอาน้ำน้ำเข้าหูน้ำหยอดหู เอาเอาเอา เอาหนามแหลมไปบ่งหนาม นั่นก็คือวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนจุดที่ท่านอยากได้เนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆและเราจะเห็นว่าแต่ละคราวเนี่ย มันก็สะสมความคิดได้เห็นว่าความสวยงามเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด พระพุทธเจ้าจะให้ดูเทพอัปสรที่สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นไปเรื่อยๆกระทั่งกับฟ้าก็น่าไปเรื่อยๆเลย แต่ในขณะเดียวกันไอ้คนที่สวยน้อยเนี่ยมันก็ลดความพอใจลงไป แล้วท่านก็คว้าไปข้างหน้า คว้าไปข้างหน้าพอพระเจ้าประกันให้ได้หมด โอ้ท่านก็ตื่นเต้นในเร้าใจเลย นั่นคือวิธีการ แต่ว่าแนวตัวเนี้ยที่จริงเรานำมาใช้นำมาใช้กับการอยู่ร่วมกับคน เป็นผู้ปกครองเป็นผู้บริหารเป็นผู้หัวหน้าครอบครัวเป็นครูบาอาจารย์เป็นอะไรต่ออะไรเนี่ย ต้องเข้าใจลูกศิษย์ตัวเองเข้าใจคนใต้บังคับบัญชาของตัวเอง ตลอดถึงเข้าใจราษฎรของตัวเองก็แล้วแต่ว่าเราอยู่ในฐานะอะไร แต่เช่นวัดวารามอย่างเงี้ย มันพิสูจน์วัดเนี่ยพิสูจน์ว่าคนข้างวัดเนี่ยเข้าวัดหรือเปล่า ว่าถ้าคนข้างวัดเข้าวัดเนี่ยแสดงว่าพระวัดนั้นใช้ได้ แต่วัดบางวัดเนี่ยคนข้างวัดไม่เข้าเนี่ยแสดงว่าไม่ไหวแล้ว มันพิสูจน์กันตรงเนี้ย ทำยังไงว่าให้ชาวบ้านเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีโดยใกล้ๆคนใกล้วัดเนี่ยเขามีความรู้สึกที่ดีแน่นอนว่าคนใกล้วัดบางทีก็มีปัญหา มีปัญหาโดยเฉพาะวัดใหญ่ๆวัดเมืองหลวงวัดในเมืองนะฮะเราจะเห็นว่ามันถูกบ้านล้อมหมดแล้ว บางทีก็มีปัญหาเอาผ้าเอาผ่อนไปตากเอาปลาอะไรไปตากเอาขยะไปเททิ้งในวัดอะไรแต่ก็มั่วๆอยู่พอสมควรนะ แต่เราก็ต้องให้ความเป็นมิตรให้ความเมตตาแก่เขา พูดจากันด้วย ความเป็นมิตรนะฮะในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทด้วยกัน เพราะอัธยาศัยคนนิสัยคนแล้วก็อินทรีย์อินทรีย์นั้นก็มีห้าอย่างนะ คือถ้าเรามองในด้านการจัดการศึกษา อินทรีย์ห้าก็คือเรื่องความพร้อม ความพร้อมเนี่ยอย่างเวลานี้ที่ก็หวือหวาอะไรสปสเนี่ย ที่จะโอนย้ายไปให้องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นอะไรอบต.ขึ้นไปเนี่ยบริหาร คือยังนึกว่า มันก็พูดกันไปดูฟังก็รัฐมนตรีที่เขาพูดเนี่ยมันก็ชนกันเองนะฮะ คนหนึ่งบอกว่าไม่ ไม่ทำอย่างนั้นคนหนึ่งบอกว่าค่อยๆเอาที่มันพร้อม นะ คนหนึ่งบอกว่าขัดรัฐธรรมนูญ พูดเรื่องเดียวกันนะ เราจะเห็นว่าในแง่ของความเป็นจริงเนี่ย มันมีปัญหา เพราะอย่าลืมว่ามนุษย์เนี่ยเขามีอัตตาเขา พวกครูสปชเนี่ย เขาเป็นถึงสี่เก้าก็มีนะ อบต.เป็นใครอ่ะเป็นผู้ปกครองเขาอ่ะ ปลัดอบต.ก็แค่สี่สามนั่นเอง อย่างมากก็แค่ปริญญาตรี มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เป็นจิตวิทยาที่จะต้องยอมรับสถานะเขา คนจะใช้คนเนี่ยต้องให้เกียรติคนเนี่ยนะ แล้วเขาควรอยู่ในจุดที่เขาควรอยู่ ที่เหมาะสมแก่สถานภาพของเขา พอถึงจุดหนึ่งคนก็ถอนตัวหมด คนดีๆยังไม่เข้าสู่วงการ วงการการศึกษาเพราะว่าผู้ผู้บังคับบัญชาเนี่ย คืออย่าลืมว่าคนในท้องถิ่นนี่คัดเลือกกันเนี่ยบางทีนักเลงหัวไม้มันถึงสารพัดเลยนะลองไปดูเถอะ แต่ว่าครูก็คือครู ครูมันผ่านระบบการฝึกปรืออบรมมาต่างหาก ถึงแน่นอนนะด้วยด้วยพื้นฐานทางคุณธรรมเนี่ย พื้นฐานทางจิตวิญญาณของความเป็นครูโดยเฉลี่ยไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่เขาก็อยู่ในฐานะที่ เป็นปูชนียบุคคลของเด็กได้ และอย่าลืมว่าฝ่ายบริหารเวลาไปไปควบคุมเนี่ยกรมการปกครองก็เคยคุมมาทิ้งแล้วนึกออกไหม เอาครูไปเสิร์ฟอาหารไปบริการเลี้ยงน้ำร้อนน้ำชาใน กิจกรรมต่างๆไอ้ลูกข้าราชการฝ่ายนั้นก็ดูหมิ่นไอ้ครูเรามันก็ลูกน้องพ่อเราเนี่ยนะ มันก็ยุ่งหมดละ เพราะใน แนวตัวนี้ที่จริงเป็นแนวที่ต้องเข้าใจกัน เข้าใจนิสัยเข้าใจอัธยาศัยของคน ว่าฉลาดในการบริหาร ฉลาดในเรื่องคนเนี่ย เข้าถึง เข้าถึงคนเข้าถึงวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอะไรต่างๆนะอย่างอย่างว่าประประเพณีบางท้องถิ่นเนี่ย เขาปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบราณเราไปขัดคอเขาไม่ได้หรอก เอายังไงก็เอาอย่างนั้นแหละ บางทีก็ไปสอนเขาเอาวัฒนธรรมกรุงเทพเนี่ยเข้าไปสอนต่างจังหวัดไปสอนก็ได้ไง เอาสิโยมทำยังไงก็ทำเลย ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ มันไม่มีผิดมีถูกที่จริงไงขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยไม่มีใครผิดใครถูกหรอก ไอ้ที่ถูกแล้วมันหลักกูไม่ใช่หลักเกณฑ์อะไร คือว่าทำอะไรมันสำเร็จประโยชน์เนี่ย มันเหมือนกับเรามากรุงเทพเนี่ยมายังไงก็ได้ ให้ถึงกรุงเทพก็แล้วกันแหละ ทำไมจะต้องยึดติดว่าต้องมารถเมล์มารถทัวร์มารถไฟมารถยนต์มาอะไรก็ได้ มาถึงกรุงเทพนั่นคือเป้าหมาย เพราะฉะนั้นการอยู่กับคนเนี่ย สารพัดนะคุณนะ เป็นสัตว์โลกที่เข้าใจยากที่สุดเรียนรู้ไม่มีจบสิ้นเลยเรียนรู้กับคนเนี่ย แนวนี้ก็คือแนวที่จะทำความเข้าใจรู้จักกับเขาเอาเขามาเป็นพวกได้ ลองสังเกตว่าพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดคนในที่ต่างๆแม้แต่ปัญจวัคคีย์ พระเจ้ามีวิธีที่จะพูด จนปัญจวัคคีย์ยอมจำนนและพร้อมจะฟังธรรมได้ มันอัธยาศัยนิสัยคนเนี่ยสำคัญ เพราะคนบางคนเนี่ยพูดเสียงดังอย่างนั้นเองเนี่ยแต่ว่าใจแกไม่มีอะไรหรอกเราก็ต้องยอมรับแก แต่พูดคนนี้แกเสียงดังทุกที มันจะเอายังไงกับแก เราไปแก้อะไรเขาไม่ได้ ทีนี้อาการที่จะแก้คนอื่นนะแสดงว่าตัวเองมีแก้นิสัยอยากแก้คนอื่นไม่ได้ เป็นคนอ่อนแอนะคนชอบบังคับเนี่ยที่จริงคนอ่อนแอเหมือนกับคนที่ เดินไปไหนแล้วชอบส่งเสียงดังที่จริงคนกลัวผีนะ เดินมืดๆแล้วส่งเสียงดัง ก็หมายความเป็นคนที่กลัวผี ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ดังนั้นการ เกี่ยวข้องกับคนที่จะเอาคนเข้ามาเป็นพวกเนี่ยต้องเข้าใจเขา และต้องยอมรับเขาตามที่เขาเป็น ก็เขาได้เท่านั้นนะแต่ว่าอย่างนี้ ทีนี้มันจนถึงหนึ่งว่าสัพพัญญุตญาณเนี่ยรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้เราก็คงไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทำไงว่ารู้พอสมควร ที่เราพูดว่ารู้ทุกอย่างในบางอย่างรู้บางอย่างในทุกๆอย่าง ในแวดวงในวิถีชีวิตของเราเนี่ยจะทำยังไงจะพูดจากัน ให้เกิดความเข้าใจติดต่อประสานงานกันพอรู้เรื่อง จับประเด็นต่างๆก็เรื่องเหล่านั้นได้ แล้วก็ไม่อ่อนไหวไปกับปัญหาต่างๆมากเกินไป เพราะแนวจักษุทั้งห้าของพระพุทธเจ้าที่จริงมันเป็น เป็นจุดที่สมบูรณ์เมื่ออยู่กับพระพุทธเจ้า แต่เราเองก็สามารถจะโดยเสด็จรอยอยู่คนบาทได้ โดยการเอาเนื้อหาสาระเหล่านั้นน่ะมาพยายามปฏิบัติให้สัมผัสได้ในระดับหนึ่ง นี่จะเป็นคนที่อยู่ในสังคมอย่างมีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือเป็นที่พึ่งพำนักให้แก่สังคมได้ให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองได้ เพราะอะไรเพราะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต แล้วก็ สามารถปฏิบัติ ตนเองให้ เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่บุคคลอื่นได้ ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันได้ ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี